ว่า ว่าที่ข่าว
จะบอกแล้วนะครับ
คุณแม่วันนาสุขเลิศ บ้านสายโท สิบสองเหนือคุณแม่วันนา
พ่อตาสวัสดีครับพ่อตา
พ่อครับ เดี๋ยวมันหอน
สองเกียร์
ไปใส่เลย พอพอ
โอ้ แห้งดีเหรอเนาะ กินเหรอเนาะ คนใหม่ของมันแมน ถ้าเองถ้าเองก็ตุ่มจะหนีเหรอ ตุ่มจะข้ามหมดข้าวเดียวตอนนั้นพอเป็นตอกินเลย ดูเยอะดูได้ เอาหาขามาใหม่ว่ามันเลยตัวนึง
ทอดอีกป่ะจ้ะ ยังเหลืออยู่ป่ะ
แหม อุดร
จ้า อร่อยอร่อยเลยจ้า
เอาน้ำบ่แม่เอาน้ำบ่ เอาน้ำเปล่าบ่
โอ้สวยงามเลย น้ำมัน
บ่ได้เฮ็ดคืองามแท้
เป็น
โอ้
เป็นเห็ดเป็นเห็ด
คันมันมุนน่ะพ่อโจเฮ็ดหรือมันบ่
แมน พอลูก
เออ
จ้า เดี๋ยวลูกให้เลยน้ำมันก่อนเดี๋ยวนะ
ทำได้คุณ
อ่ะ
เอากล้องไปพูด
จ้
ยังยังไป
มากะเพราแล้ว
คืออยู่บ้านอยู่โรงหนังชัยภูมิมาเลยพอได้ยินข่าวว่านี่ก็มาเลย
ใส่ใส่เลยค่ะ แล้วก็ยื่นมาทั้งพี่ด้วยลูก
เออ
ซอยผู้ใหญ่บ้าน
จ้าสองชิ้นสองชิ้น
ยายมาถ่ายรูปทั้งพี่เห็นไหม น้องซิมของจากของไป เอาอยู่พญายาวนั่นอันเอามือนี่ว่าถึงไทยเลยบ่เห็นเรา ไปทางพุ่น ก็คือการดอกดารากับบ่ดาราเนาะ เราจะได้ใกล้ชิดดารา หาผู้ใหญ่เห็นเห็นเบิดบ่ ถ่ายน้องอุ๋งอิงด้วย
ทำไปเลยธรรมชาติ
น้องน้องมายื่นตรงนี้
มายืนฝั่งนี้ดูจะได้เข้า
ขอขอภาพสวยๆหน่อยค่ะ
เออ ถ่ายเลยถ่ายเลยธรรมชาติ
ถ่ายหลายๆเดี๋ยวเลือกเอา จากก็เริ่มจะคล่องแล้ว
ส่งกำลังใจมากครับ ส่งกำลังใจ แนวหน้านะครับ ที่ ประสบ นะครับ
อยากจะเข้าไหมล่ะหนู เป็นหยังจ้า
ส่งกำลังใจ ผู้ใดไปเบิ่ง